มื้อนี้ป่นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวแลงเฮา ป่นเห็ดไค ปิ้งให้หอมๆ เสร็จแล้วก็คั่วบักพริกเนาะครับเนาะ นี่กับบักแข้งครับผม
โอเค
หอมแดง กระเทียม เสร็จแล้วตำหยังครับนี่
ใส่เห็ดครับ
ตำบักแข้งเนาะ
ครับ
ตำบักแข้งใส่บักพริก ใส่
หอม ใส่แมงดา
ใส่แมงดาจักโตครับ
สอง
สองโต
ลักได้
โอ้ แมงดาแพงกว่าเห็ดอีก <laughs> แมงดาสองโต 50 บาท โอ้ เข้าท่า
อาศัยว่าเฮาบ่ค่อยได้ซื้อ
หอมยังครับ
หอมแล้ว
หอมแมงดาไหม
อยากให้มันเข้ากล้องได้พุ้นเด้
โอ้ย หอมแมงดาเด้อพี่น้องเอ้ย ป่นเห็ดขอไข่เด้อพี่น้องเด้อ ครัวหลังตลาดเฮามื้อนี้
เดี๋ยวเห็ดแซ่บแฮง คนสิใส่ดู ใส่เห็ดลงไปครับ ใส่ครับ
ใส่ครับ เห็ดครับ
ใส่เห็ดลงไปนะครับ
ใส่ครับ ตำครับ
ครับ
ครัวหลังตลาดคือเก่าครับพี่น้อง เชฟลักกี้เหมือนเดิม
เชฟกระทะแตก
<laughs> ป่นเห็ดขอไข่ ใส่มะเขือพวง ใส่แมงดา สุดยอด
ผงนัวครับ อายิโนะทาคาระ
เออ ผงนัว ใส่หมด 10 บาทเลยวะ
ซ้ำเบิ่งหัวก็ได้
เดี๋ยว จักบาท 5 บาท เออ เบิ่งครับ เบิ่งนี่
เบิ่งหัวคุกก็ได้
เบิ่งหัวก็ได้ครับ หลักฐาน อุ้ย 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 โอ้ย เหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่
โอ้ บาป วิเกือบ
ใส่หลายก็แซ่บหลายดอกว่า
โอเค
เห็ดคือเสียปืน ตีนก็ใส่
ใส่หยังอีกครับบัดนี้
น้ำปลาร้าอย่างเดียว
ใส่ครับ น้ำปลาร้า
ยังบ่หามาครับ
โอ้
ก่อนครับ เรื่องแซ่บ โอ้ บ่แซ่บไปโรงพยาบาลเลย
ใส่หยังแน่เลย
ใส่ปลาแดกกับน้ำปลาสองอย่างครับ
โอ้ย
กับชูรสสามอย่างครับ นอกนั้นครับบ่ต้องปรุงครับ
บ่ถ่าเลย
โอ้ ถ่าแล้ว แซ่บแล้วครับ แซ่บแล้ว ปรุงบ่ยากของ
นี่ครับ ใส่น้ำปลาร้าด้วยครับ ด้วยกับน้ำปลาครับ
เท่านั้นแหละครับ กับชูรสครับ
กับชูรสครับ โอ้ย มาบ่ทัน
หากินง่าย
พี่น้องเอ้ย คาทอดตั๊กแตนอยู่
ใจเย็น ใจเย็น ไปเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่แมงดาคือเฮา
โอ้ย เป็นตอนเห็ดอยู่เลยครับ
สร้างมันดอก อย่าไปตำดีหลาย มันสิบ่เห็นตอน
ครกนี่มีมูลค่าประมาณ 100 100 ได้บ่
ประมาณนั้น
ป่นเห็ดของใครบ่
ครับ ครับ
มะเขือพวง พูดให้สุภาพ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
อ้าว
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ขอเวลาไปกินก่อนละ สวัสดีครับ